โอ้ย เบิ่งสภาพครับพี่น้อง สวัสดีครับ ตื่นมายามเช้าครับ มาเอากาแฟนำกัน คือมาชี้แจงพี่น้องแบบนี้ครับว่า EP ผาหนอง EP แรกครับ EP ผาหนอง EP แรกที่ไปอากาศอำนวยกับทีมงานเมียจ่ม บอกเลยว่าสนุกครับ บันเทิงมาก ยอมรับกับพี่น้องตรงๆ เลย แต่ว่าป๋าแจ๊คต้องบอกแบบนี้ครับว่า กราบขอประทานอภัยขอโทษพี่น้องหลายๆ ครับ ป๋าแจ๊คแฮงเผลอไปลบคลิป เฮ็ดไปแล้ว แล้วก็เลยคลิปเหี่ย คลิปหายครับ กู้คืนบ่ได้ ลบแม้อยู่ในถังขยะครับ ใน Google Drive ก็บ่ได้เชื่อมไว้บาดนี้ โอ้ย พี่น้อง กราบขอประทานอภัยอีกรอบนึงครับ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> เอาเป็นว่าครับ คือมันเหลือคลิปแค่ช่วงตอนนั่งกินข้าวกับบรรยากาศที่ถ่ายมาลงช็อตในแนวตั้งครับ ป๋าแจ๊คสิพยายามรวมมา แต่อาจสิบ่ยาวปานใดครับ รวมมาให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศกันก่อนครับ แล้วก็ขอแก้โต ขอแก้โต EP หน้าครับ ขอแก้โต EP ใหม่ <laughs> ขอแก้โตหนองหน้าครับ สิพาเก็บบรรยากาศมาให้ชมคือเก่าครับ แต่ว่า EP นี้ก็สิได้เห็นแต่ปกคลิปครับ กับบรรยากาศตอนนั่งกินข้าว แล้วก็คลิปแนวตั้งที่ถ่ายเก็บบรรยากาศ ป๋าแจ๊คสิรวมมาให้เบิ่ง ถือเป็นไตเติ้ลละกันนะครับ สำหรับหนองหน้าสิพาไปไสก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจสิมีให้เบิ่งแค่นี้ ต้องกราบขอประทานอภัย ขอโทษหลายๆ ครับ พี่น้องครับ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ <laughs> โอ้ ขอประทานอภัยหลายๆ ครับพี่น้องครับ
คัดไซส์ลงเลยข่อยฮะ คัดไซส์อย่างเดียวลง
ขี่รถมาเป็น 100 โล
100 กว่าโล
ข้าวเช้าครับพี่น้องครับ กินข้าวเช้านำกันครับ พริกเขียวเปรี้ยวปากครับ เชฟโรโนชูรส เจ้าสำนัก มา ทีมงานเมียจ่มมื้อนี้พี่เลิศขนาดนะ
เพื่อแจกมาแม่
ถ่ายรูป โอ้โห ไปเซฟเอาคลิปเด้อ
มาแม่ แม่บัตรนี่ อันนี้
ขอบคุณครับ
ผมเพื่ออย่างหนึ่ง เพื่ออยู่ได้
ไปตะ ผมได้เท่าไหร่
กินแซ่บกินนัวกันนี่แหละครับพี่น้อง เอานำกันครับ ก่อนลงมือไปลงหนอง ติดลิขสิทธิ์ซะแล้วเนาะ
เอาใช้วีซ่าเก่าลูกเฮา นิ่งๆ ครับ
พากันกินข้าวบัดนี้แหละครับพี่น้อง มารถหกล้อใหญ่เลยวันนี้
มาใกล้มาไกลก็ให้โชคหมาน สมความมุ่งมาดปรารถนา ปลาน้อยปลาใหญ่ก็พิจารณาเอาล่ะครับ แล้วแต่โชคไผหมานมันเด้อครับเด้อ ครับ ครับ สวัสดีครับ
แหมันแห้งก่อนเด้อ เอาวางลง วางลง
แอวอยู่ไส แอวอยู่ไส ม่วนเอ้ย ม่วนเสียงกบร้อง โอ้ โอ้ แล้วก็มะนาว ผัก ผักกระเดา ผักกระโดน และผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมามีของกิน ฝนแล้งแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงหนองทุ่งนาทาย มาเด้อ มาเฮ็ดนา มาเด้อ อย่าเดินกาย นาปัน
เป็นจั่งใดเนาะ ทางหน้าฝายเนาะ
ไหลเข้าเมืองกรุง
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย
คือว่าห้าหรือว่าของ 3,000 นี่
เอ้า เจ้าไปซื้อของตึกฟรี พอได้แล้วกัน
ปลาเขามีเบิ่งครับ
มีซื้อเพิ่ม
แล้วปลาตั้งแต่เขาปล่อยก็ เขาก็กินแต่กินแต่ปลา กินแต่
มื้อนั้นพาจะไปฮู้ดอนมื้อน่ะ มากกว่าคักกว่า เอาไปก็ไปว่ะ
ฝีมือมึงส่ำนี้ กินส่ำนี้ก็พอละ
ยามคว้าเฮีย
ส่ำนี้ก็อิ่ม
ส่ำนี้ก็อิ่ม ขี้ ปอ ฝีมือพ่อกำกาขนาดเชฟโลมื้อนี้ โอ้ เจ็บอยู่ประจำ เจ็บอยู่ทุกนัด
ตัวใหญ่เอาเมือกินอยู่เฮือน
ตัวใหญ่เมือกินอยู่เฮือนขี้ โอ้ย เอาซะ จับใส่กระมกหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย แหลกแก่ขนาด
ขอข้าวก่อน
ทีมงานเฮากับมันมีน้องแก๊ป
ฝีมือพ่อส่ำนี้ทิดเขียว เอาส่ำนี้ก็พอดอกเจ้านัดนี่ฮะ
เบิ่งนำกัน
เอาไป ยกให้ ความมา รอบหน้าเอาแม่มานมาหลายๆ
มันก็สุดเท่าเลยหลวงพี่เนาะ
สุด มา มา มาครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้องเอ้ย
มา มากัน
เออ ต่อ ยังมีต่อหรือเปล่าเนี่ย
ต่อแล้ว แล้วนะ จบแล้ว
เรียบร้อย
จบงานแล้ว
เคลียร์แล้ว
แม่นี่ แม่นี่คุยกันนะปู่เนาะ มีเกิน 3,500 ลุงเนาะ
เออ 3-4,000 มันแพงโพด
มีเคยไป มีเคยเห็น
เพราะปลา ปลาก็
ไปตึกหมื่นก็ได้
มีหลายไปเลย ธรรมชาติก็มีหลาย พอไปตึกเท่านั้นก็
ช่วงที่ไปอ่ะ
ไปแล้วปีแล้วนี่
นี่ปลา
ลาวเฮ้ยมีเหรอ ลาวเฮ้ยตึก
พระที่หน้าดานเหรอวะ
ไปตึกแซก ตึกปานกันไป